มาแล้วครับ 402 พิษณุโลกลพบุรี มีหลายคลิปมากนะฮะที่ยังไม่ลงในส่วนของงานตรุษจีนนครสวรรค์แห่กลางวันนะฮะหลายคลิปมากเดี๋ยวผมลงทีหลังนะ ฮะขอถ่ายรถไฟให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวลงให้ในสัญญาโอเคมาอย่างไวเลยฮะ 402 อ๋อ เย็ดแค่อยากจะได้เบียร์ พวกกูปาไปกับบอสฟอร์ไฟเมีย แถมไม่อยากจะมีแบร์จะพงไม่เม
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่
แค่นี้ เนี่ยเป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 402 นะครับ
โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถ
พิษณุโลก ลพบุรี
โปรดประกอบสิ่งของและสัมภาระ
กำลังตามหลัง 102 ไปติดๆเลยนะฮะ
ที่นำติดตัวมาก่อนลงที่ร้อน
วันนี้เที่ยวล่องเสียเวลามาทั้งนั้นเลยตั้งแต่ 112 102 402 แล้วก็8
โดยความประสงค์ จะรถไฟฟ้าพิษณุโลก 2รับส่งผู้โดยสารจากสถานีรถไฟพิษณุโลกปลายทางสถานีลพบุรี ออกจากสถานีชุมแสงขบวนไปหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ขอโปรด15 นาทีบึงบ
ออกไปอย่างเลยจอดแป๊บเดียวเอง
โขนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
จอดแป๊บเดียวเองไปละ <laughs> ไวมากแป๊บเดียวเอง <laughs> สุดยอดครับ